สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอ เทพศาสตราหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระครูนิวิฐปุญญากร ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับ มีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ แต่เป็นที่สอดแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ ในยุคนี้ถือว่าไม่เป็นสองรองใครเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ หนึ่งร้อย ปีนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีนะครับ วัตถุมงคลนะครับมา ให้เพื่อนๆได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมนะครับ รวมทั้งมีวัตถุมงคลนะครับแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับมองหาอยู่นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรือโทรโดยตรง นะครับ ส่วนติดต่อแอดมินนี่ค่อนข้างที่จะลำบากนะเพราะว่าแอดมินนี่มีงานประจำหลายอย่างนะครับ แล้วก็ นะครับ ก็ทักไลน์ทิ้งไว้นะครับ หรือเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะครับ ซึ่ง Facebook Fanpage เนี่ยนะครับ เราก็จะมีนะครับแอดมินรอตอบคำถามนะครับ นี่คือหน้าตา Facebook Fanpage นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ เข้าไปนะครับทำการซื้อขายได้ปกตินะครับ โอนเงินแจ้งสลิปได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ใน Facebook Fanpage เราก็จะมีนะครับวัตถุมงคลให้เพื่อนๆได้เลือกเช่าหาเยอะแยะมากมาย รวมทั้ง นะครับมีข้อมูลต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ศึกษาและ สะสมนะครับเพื่อเป็นในทางการสะสมร่วมกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เข้าไปกด follow กันเยอะๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการเช่าหานะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่ติดต่อแอดมินลำบากนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมา พบกันกับ นะครับวัตถุมงคล นะครับแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่นะครับ เริ่มกันที่ รุ่นที่เป็นตำนานจริงๆนะครับ นั่นก็คือ รุ่น หอฉันปี ห้าเก้า อายุ เก้าสิบห้า ปีนะครับเพื่อนๆนะครับเล่มนี้ก็เพิ่งได้มานะครับขนาด ห้า นิ้วนะครับจำนวนการสร้าง สามร้อยห้าสิบ เล่มนะครับ ด้ามนะจะอุด เจาะรูแล้วก็อุดมวลสาร นะครับเข้าไปแล้วก็เทคล้ายๆเป็นยางไม้หรือเซรามิกอะไรประมาณนั้นนะครับเทอุดเข้าไปนะครับเพื่อนๆนะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้ ศาลาหลังเก่าหลวงพ่อเดิม นะครับ รุ่นนี้จะ นี่นะครับหมายเลขสองสามเก้านะครับจะตอกหมายเลขแล้วก็โค้ด นะครับ เป็นหมายเลขอาราบิกนะครับเพื่อนๆนะครับมีความ ถือว่าสวยงามนะครับเพื่อนเป็นมีดที่มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับปลุกเสกไตรมาสปีห้าเก้านั่นเอง นะครับ คนที่เล่นลึกเล่นถึงนี่เขาจะเก็บกันนะครับ เขาจะไล่เก็บกันนะครับตอนนี้ปัญหาในการ เช่าหาเนี่ย อย่างอย่างผมเป็นคนขายนี่ผมไม่กลัวแล้วครับว่าราคามันจะแพงขึ้นผมกลัวจะไม่มีของมากกว่าดังนั้นเพื่อนๆนะครับถ้า อย่างผมเอามาลงแล้วนี่ นะครับ ถามสอบถามราคากันมาแล้วถ้ายังไม่ปิดนี่ เล่มต่อไปมานี่ราคาคนละเรื่องเลยนะครับเพราะทุกครั้งที่ผมเช่ามานี่ จะมีแค่ไม่กี่ครั้งที่หลุดมาแล้วสามารถที่จะต่อรองราคาและลดให้ได้นะครับ บางเล่มนี่ผมได้มาเต็มๆนะครับแทบจะไม่มีมุมนะครับแต่ทำไมต้องต้องเอาไว้นะครับผมไม่ได้เพื่อจะซื้อมาแพงแล้วก็มาขายแพงนะ บางทีผมรู้ว่า บางทีผมผมเช่ามาเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องขาย นะครับผมเอามาเก็บนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามีดพวกนี้มันหาไม่ได้นะครับมีดเก่าๆนี่สร้างแล้วสร้างเลยนะครับจำนวนเท่าเดิมนะครับ มีดใหม่สร้างมาเรื่อยๆนะครับดังนั้นคุณค่านะครับ จะอยู่ที่มีดเก่านะครับซึ่ง ไม่ต้องการการโปรโมทใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะครับไม่ต้องการความเข้าใจอะไรทั้งทั้งสิ้นนะครับ เขารู้กันนะครับว่าควรจะเล่นควรจะเก็บแบบไหนนะครับเพื่อนๆนะครับหอฉันปีห้าเก้านะครับ จากนั้นก็จะเป็น หอระฆังปีหกสิบนะครับพิธีดีครับปลุกเสกสี่ไตรเอสี่วาระกันเป็นหนึ่งไตรมาสนะครับสุดๆนะครับประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ ที่ Facebook Fanpage เราก็จะมี นะครับ ที่ลงประสบการณ์นะครับหรือทักเข้าไปถามได้นะครับเพื่อนๆนะครับว่าประสบการณ์ดียังไง นะครับของดีจริงๆนะครับของวัดห้วยด้วนนี่นะครับต่อไปก็จะเป็นมีดอันดับหนึ่ง นะครับอันดับหนึ่งจริงๆก็คือมีดแปดรอบนั่นเองนะครับปีหกสิบนะครับเพื่อนไม้เหล็กน้ำพีวิ่งวิ่งแบบนี้นะครับเพื่อนหาไม่ได้ง่ายแล้วนะครับราคาขยับขึ้นทุกวันนะครับเพื่อนๆนะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้เสาศาลาเก่าอายุสองร้อยสามสิบกว่าปีนะครับสมัยอยุธยานะครับซึ่ง บทเหล่านี้นี่หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเงินนะครับเคยทำสังฆกรรมนะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นพระขัน นะครับจำนวนการสร้างจะน้อยกว่านะครับเป็นแปดรอบนะครับสร้างเพียงหกสิบเก้าเล่มนะครับมีซองเดิมนะครับมีดแปดรอบก็มีซองเดิมเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ สร้างสามร้อยเล่มนะครับเพื่อนๆสร้างเยอะกว่า พระขันนะครับเพื่อนๆนะครับต่อไปก็จะเป็น รุ่นที่ แทบจะเป็นตำนานหายไปเลยนะครับนั่นคือรุ่นพัดไพศาลนะครับเพื่อนๆนะครับ รุ่นพัฒน์ไพศาลนี่ ผมได้ยินชื่อมานานนะครับ แต่นะครับผมเพิ่งได้จับเป็นเล่มแรกนะครับห้านิ้วแบบนี้นี่จำนวนการสร้างเพียง เก้าสิบหกเล่มนะครับเล่มนี้หมายเลขนะครับแปดสิบหกนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับจะต่อโค้ด นะครับแล้วก็หมายเลขนะครับเป็นหมายเลขอาราบิกเช่นกัน นะครับลายกงจักรนารายณ์นะครับเขาบอกว่าลายกงจักรนารายณ์นี่เริ่มจากรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับหลังจากนั้นก็นำไปตอกเป็นมีดวัดนะครับซึ่งปีหกสิบนั้น นะครับห้าเก้าหกศูนย์ก็จะมีแค่น่องสิง นะครับหน้าเกี้ยวแล้วก็เสมาเต็มใบนะครับ นะครับกงจักรนารายณ์ใบนี้นี่เริ่ม ต้นจากปี ปลายปลายปีห้าเก้านะครับก็คือรุ่นนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เอามาตอก เป็นลายมีดวัดปกตินะครับซึ่งถือว่าเป็นการตอกลายกงจักรนารายณ์ รุ่นแรกนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นมีดที่เพิ่งผ่านมือผมนะครับผมเล่น เก็บสายนี้มา พอสมควรนะครับเล่มนี้เป็นเล่มแรกนะครับเคยแต่เห็นนะครับไม่เคยจับนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ไม่ต้องสอบถามมาแล้วนะครับเพราะว่าปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับเล่มนี้นะครับอันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับอันนี้ปิดแล้วอันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับเพื่อนๆตัวต่อไปก็เป็นนี่เลยนะครับบารมีครูนะครับใครที่ชอบ มีดทรงปีกุ้งนะครับนี่เลยนะครับสวยงามมากใบสแตนเลสไม่เป็นสนิมนะครับอ่าเป็น อ่ามีดนะครับยัน อ่าเป็นยันของหลวงปู่เทศนะครับ เอกลักษณ์มีดเป็นแบบหลวงปู่มีวัดเขาสมคร นะครับยันเป็นแบบหลวงปู่เทศวัดสัตวัดสัตทะเลนะครับปลุกเสกแบบหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพโดยหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับเพื่อนๆพิธีใหญ่มากนะครับใครที่ เคย ดูที่ผมลงใน ใน Facebook Fanpage หรือในไทม์ไลน์นะครับ ที่ผมเคยลง แบ่งปันนะครับ เข้าไปดูได้นะครับว่าสุดๆขนาดไหนนะครับสร้างไม่เยอะนะครับ ทั้งรุ่นสร้างเพียงหนึ่งร้อยสิบสองเล่มเท่านั้นนะครับห้านิ้วมีไม่กี่เล่มนะครับแล้วเล่มนี้เป็นไม้พยุงนะครับหมายเลขนะครับรู้สึกว่าจะเป็นหมายเลข สองสามนะครับ หมายเลขสองสามไม้พยุงครับลายไม้จะสวยงามมากนะครับเพื่อนๆนะครับใครที่สนใจนะครับเข้ามาเลยนะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับต่อไปก็เป็นหกสี่ก็จะเป็นมีดร้อยปีนะครับยังพอมีให้แบ่งปันนะครับ อีกฝั่งตอกหน้าเกี้ยวอีกฝั่งเป็นน่องสิงนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีดวัดปกตินะครับลายกงจักรนารายณ์นะครับปีหกสี่นะครับนี่นะครับ เปรียบเทียบกงจักรนารายณ์นะครับรุ่นแรกกับรุ่นล่าสุดนะครับเพื่อนๆนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าความคลาสสิกความสวยงามนี่แตกต่างกันเลยนะครับ แล้วก็มีดที่อยากจะแนะนำก็คือนะครับ ไล่เก็บเลยครับไตรมาสปีหกสิบนี่ นะครับ นะครับจำนวนการสร้างน้อยแล้วก็ใบยันครูแบบนี้นี่น่าเก็บสะสมนะครับปิดไปแล้วนะครับไม่ต้องถามแต่แต่ถ้าเกิด ให้จัดหาให้เนี่ย ผมรับจัดหาอยู่แล้วแต่ บางทีก็ไม่ต้องรอให้เพื่อนๆสั่งออเดอร์มาครับผมเห็นนี่ผมผมเอามาอยู่แล้วนะครับผมไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่ามีดพวกนี้นี่ครับอย่าง คุณพระปราบมารแบบนี้นี่ ลายตอกเนี่ยมันหายากนะครับลายตอกมีดแบบนี้นะครับเป็นยันครู นะครับเป็นเอกลักษณ์มากนะครับจะไม่เหมือนมีดวัดปกติที่ออกกันประจำปีนะครับ ที่คนไปต่อแถวเอาเยอะนะครับมีดวาระพวกนี้นี่ต่อโคดวัดนี่เป็นมีดที่มีอนาคตนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ ฉลองของระฆังปีหกสามยังพอมีให้แบ่งปันนะครับเพื่อนๆนะครับทั้ง สองจุดห้า นิ้วแล้วก็ ห้า นิ้วนะครับใบแม่เหล็กอาถรรพ์นะครับ ซึ่งคลิปเก่าๆก็ไปดูได้นะครับด้ามจะแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณสวยงามนะครับดุดันมากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับส่วนมหากฐินนะครับ ด้ามกระดูกฝากระดูกนะครับสาริกาจิ๋วแบบนี้ก็กล่องเดิมนะครับก็จะมีให้แบ่งปันนะครับสภาพสวยนะครับอย่างที่เป็นคราบไม่ใช่สนิมนะครับเป็นเขม่า นะครับเพราะว่าเหล็กพวกนี้เขาจะ ตีร้อนอะไรประมาณนั้นนะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆมีให้แบ่งปันนะครับส่วนเหรียญก็นี่เลยนะครับ กำลังจะทะยานแตะหมื่นแล้วก็จะทะลุหมื่นในไม่ช้าตามไข่ปลาไปนั่นก็คือเหรียญรุ่นแรกข้างกนกปีสามห้านะครับได้มาสามเหรียญเหลือเหลือหนึ่งเหรียญเท่านั้นนะครับนะครับผิวประหลอดวิงวิงนะครับใครที่มองหาอยู่นะครับ เปิดแบ่งปันไม่แพงนะครับเพื่อนๆนะครับสนใจ นะครับ นี่เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะเน้นลงข้อมูลใต้คลิปนะครับเป็น นี่ครับข้อมูลเดี๋ยวผมจะลงข้อมูลรุ่น พัฒน์ไพศาลนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นปีหกสิบนะครับบางคนก็บอกเป็นปีห้าเก้าแต่สร้างจริงๆก็คือปลายปีห้าเก้านะครับเพื่อนๆแล้วก็ ปลุกเสกแล้วก็รับมีดกันก็ประมาณ ประมาณ ปีหกสิบต้นปีนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับข้อมูลก็จะมีเข้ามานะครับก็ประมาณว่า นะครับ ลายตอกนะครับเพื่อนๆลายตอกเป็น ช่างประธานนะครับช่างฝีมือดีแห่งนครสวรรค์นั่นเองนะครับสร้างเก้าสิบหกเล่มเท่านั้นนะครับ ไม้นี่จะเป็นไม้เสาศาลาหลวงพ่อเดิมวัดหนองหลวงนะครับ ซึ่งเนื้อไม้นี่เขาเรียกว่าไม้ตะเคียนหนูนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับที่ผมเคยเอา รูปนะครับรูปที่เป็นข้างหน้าเป็นหลวงพ่อเดิมข้างหลังเป็นหลวงพ่อพัดแล้วก็ติดจีวรนะครับเอามาเคยนำมาแบ่งปันก็รุ่นนี้แหละครับ ถือว่าเป็น สุดยอดนะครับ ปลุกเสกกันทั้งหมดนะครับ รู้สึกว่าประมาณสามวาระนะครับเพื่อนๆนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่เป็น เกจิชั้นนำทั้งนั้นนะครับ แล้วเป็นมีดที่ถือว่าเป็นตำนานจริงๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่าตั้งแต่ที่ผม เล่นหามานี่ อะไรที่หายากๆเนี่ยผมก็เจอมาแล้วนะครับแต่ก็รุ่นนี้นะครับที่เพิ่งผ่านมือผมผมเป็นเล่มแรกรวมทั้งมหาการอีกหนึ่งเล่มนะครับที่เคยลงไปนะครับ คลิปนี้นี่เน้นเพื่อจะให้เพื่อนๆได้ศึกษานะครับเพราะว่าของอะไรที่มันไม่ค่อยมีลงเนี่ยเราจะ เราจะไม่รู้กันนะครับเดี๋ยวไปเจอแล้วจะปล่อยผ่านนะครับเพื่อนๆถ้าไปเจอแบบนี้นะครับเพื่อนๆจำลายให้ดีๆนะครับดูให้ดีๆนะครับผมบอกว่าเล่มนี้ perfect สวยงามมากนะครับ นะครับ ก็มีผู้ครอบครองไปแล้วนะครับปิดไปแล้วนะครับดูนะครับแล้วก็จำข้อมูลไว้ว่ามีดแบบนี้เป็นของหลวงพ่อพัฒน์นะครับแล้วก็ หายากมีน้อยนะครับถ้าเพื่อนๆเจอนี่เก็บเลยนะครับต่อรองราคากันนะครับให้มันโดนนะครับอย่างเล่มนี้ผมได้มาไม่แพงผมก็เปิดไม่แพงนะครับเพื่อนๆแล้วก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีลูกค้าทักมาจังหวะใครจังหวะมันนะครับเพราะว่าบางทีผมได้มานี่ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะถ่ายรูปแบ่งให้ ท่านใดที่สั่งผมก็จำไม่ได้นะครับแต่จังหวะที่ ท่านผู้นี้นะครับโทรมา ผมก็ นะครับถามว่ามีอะไรผมก็บอกเลยว่าผมมีรุ่นนี้ ก็ปิดเลยนะครับคนนี้นี่ ผมยังไม่เคยเห็นหน้าแล้วท่านท่านนี้ท่านก็ไม่เคยเห็นหน้าผมเช่นกันนะครับ ถือว่าเป็นนะครับ ผู้มีพระคุณอีกท่านหนึ่งนะครับเพราะว่าเช่ามีผมไปเยอะมากนะครับเพื่อนๆนะครับเล่มนี้นะครับ ตกไปอยู่ในมือของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับรอส่งเท่านั้นเองนะครับรอรวบรวมส่งทีเดียวเพราะว่าท่านชอบปิดไปทีละ เยอะๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็ขอบารมีของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้กับเพื่อนๆนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่ปณิพพานเถิดครับผม นะครับรอดพ้นจาก ภัยโควิดด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะครับสาธุครับผม